ถ้าเห็นเลขแปดอย่างเงี้ยตาเรียก
ก็ไม่ได้เอาแว่นมาเนาะ
เห็นไหมเห็นไหมเอาแว่นพี่ไหม
คิด คิดว่ามันมีแต่เลขศูนย์เนาะ
เนี่ยค่ะมันเนี่ยตรงนี้ไงตุให้มันตอนนี้มันยังไม่หนึ่งไงฮะ
มันมีแต่ศูนย์ศูนย์อยู่
อืม อันนี้เห็นพี่ไหม
ก็ก็เอามันไม่เห็นแล้วเจ้ายังไม่ได้ไปเนาะ
เห็นไหม เออจ้ะ
ก็คิดว่าอย่างอื่นคงไม่ได้มากหรอก
โอ้ยเย็นจังเลยอ่ะ
มันส่วนมากมันจะได้แต่ปูเนาะ
โอ้ย
แต่ปู
ไหนตาที่ตาบอกว่ามันจะมีไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ
ปิงเด้ออย่าอยู่นานเด้อปิง
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยมีปิงด้วยเหรอ
อืม
เว้ย
มี
ว้ายว้ายว้าย
แต่ว่าก็แล้วแต่ มันเราก็ไม่ต้องแช่นาน
อ๋อ
ถ้าแช่นานก็
มันจะขึ้นมาจับขาเรา
มันจะเป็นไปได้ มันจะเป็นไปได้หมดแหละถ้าแช่นานนะ เราก็ อย่าอยู่นาน ถ้ากลัวเนาะ ถ้าไม่กลัวนะแช่รถ
ว้าย แต่มันมี
เจ้าก็ไปหาอยู่ตามร่มตามอะไรแล้ว
เรามีถุงเท้ามันจะขึ้นมาได้เหรอ
ขอบคุณนะครับที่ส่งหัวใจส่งตุ๊กตาเนาะมาให้เนาะ
เหรอ
เราก็ ทำอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรทำเราก็ทำหา อะไรเก็บผักเก็บหญ้าเก็บกระปูเก็บอะไรไป พี่ติ๋วไลฟ์สดหรืออะไรนี่
ที่ไลฟ์สดค่ะ
โอ้ ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมมาดูเนาะมาให้กำลังใจ อ้าวนึกว่าเสียงนกร้อง เสียงโทรศัพท์ดิ เหมือนกับนกจังเนาะเสียงร้องแกวกแกวกเหมือนนก ค่อยก็ยังว่านกเนาะว่านกร้อง โอ้ส่งกล้ามมาให้ใหญ่ยังเนาะ
โอ้ย
กับหัวใจด้วย ต้องขอขอบคุณนะครับ
นี่ก็ได้กุ้งหนึ่งตัว นี่พี่ติ๋ว
ไหน
กุ้งสองตัว มาถ่ายเอา
กุ้งเนี่ยยังไม่เยอะหรอก ใบไม้เริ่มเยอะแล้ว
ถ่ายคลิปเด
อืม้อืม
ถ้าใบไม้หล่นเยอะแล้วต่อไปมันก็ จะมี ปูมีอะไรเข้ามา
เห็นอยู่บอกกุ้งนี่นี่
เข้ามา
กุ้งกุ้งค่ะ
เข้ามาอยู่ในใบตองเนาะใบตองใบไม้เนี่ย
โหหายากนะเนี่ยเนาะ
แต่ตอนนี้มันก็ คงจะไม่เยอะหรอกเพราะว่า แรงๆกว่านี้
น้ำใสๆอย่างเงี้ยเหรอมันจะมีมันจะมี
กว่านี้ต่อไป
นี่หนึ่งตัวได้เลย
นะน้ำใสๆเนี่ยจะมีเอไอเทนเลยเหรอ
มี
เหรอ
เจ้าก็อย่าอย่าลงอันนั้นเกินไป
ผู้หญิงเขาลงเล่นน้ำเหมือนเป็ดเนาะ <laughs> เหมือนกับเป็ด เป็ดเนี่ยมันไม่กลัวน้ำเนาะ
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ้าย ไม่ใช่
นี่ เทไปตองไปทางห้องแอ้แล้ว
ถ้าปิงจับนะมัน
ไปถูตาถาเลยเด้อ
มันดูดนะมันจะคันเดียดเดียดเดียดเดี๋ยวถ้าคันแล้วมันมัน มันเจาะเราแล้ว มันจะคันคัน มันดูดเลือดเราเนาะ ถ้าเป็นปิง
เครื่องนี้มันถ่ายไม่ดีเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
ทำไมมันไม่ชัดบ่
ใช่ค่ะ ไม่ชัด ไม่ชัดแต่ตา เนี่ยดูดิเนี่ย มันไม่ได้ชัดนะคะไม่ชัดเนาะ ไม่เห็นเลยเนาะ ไม่เห็นเลย
มันเกี่ยวกับสีหรืออะไร
อืม
เราก็ต้องเข้าร่มเนาะ
อืม
มันเกี่ยวกับสีนะมั้ง
เนาะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
มันสีแต่ละสีก็ไม่เหมือนกันได้โทรศัพท์ก็
ระวังเป็นลมนะคะ <laughs> น้องกระบะสวัสดีค่ะหนาวเปล่าคะน้ำใสๆน้ำใสเนาะ
บางคนก็ บางเครื่องก็สีชัด บางเครื่องก็เป็นสีแดงสีอะไร
อืม
อ้าวหมุนแล้วนั่น ไลฟ์สดนั่น โอ้สงสัยไม่มีคลื่นเนาะคลื่นไม่
นี่
พอ
เจ้าก็เอาไปตั้งอยู่ทำมันดีๆหน่อยสิ
เดินเดินหาคลื่นตา ไม่ได้เรื่องหรอกอันเนี้ย ไม่ได้เรื่อง จริง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ ไหนมีคนดูเยอะไหมมาแล้วเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย ดูช่องยายไม่ชัดแต่ดูมาดูช่องพี่ติ๋วก็ได้นะคะ คุณแสนอะไรเอ่ย
กี่นาทีแล้วพี่ติ๋ว
คุณแสนฮะ
กี่นาทีแล้วตัวนี้นะ
หกค่ะ
เหลืออีกสองนาทีเนาะ
ก็อยู่ตรงนั้นล่ะเห็นยายอยู่หรือวะ
ไป ไปไปดูไปดูที่เก่าก่อนว่ามันมีคลื่นหรือเปล่า
เห็น อะไรอะไร อะไรอะไร
จะลองดูว่ามีคลื่นหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรโอ้
อุ้ยเบลอเลย
ปลาช่อน
อืม ตัวเบลอเลย
ปลาช่อน เอาเห็ดเอียงหลายยัก ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวแล้วนะ
ได้ไอช่อนตัวหนึ่งแล้ว ก็มันอยู่ตามพงหญ้าเนาะตามพงหญ้าตามใบไม้ ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งครับ
โหยหายากนะกว่าจะได้ตัวหนึ่ง
มันก็ยากอยู่แล้ว
เนาะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตอนไหนอยู่ที่ไหนเนาะ
ใส่เนี่ยกันแดดกันแดด ไม่ได้กันติด
อ่ะ
ใส่เนี่ยกันแดด
เอาไหน
เนี่ย
โอ้ยกันไป
นะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับชามารีพีทแล้วก็อะไรลีอา
นี่นี่นี่คุณปา เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเราก็เห็นเห็นอยู่ไป
เห็นแต่ในมือเจ้าอะล่ะ ลีอาแล้วก็กาแฟลีอาเนาะ แล้วก็ลูทินแซด แล้วก็ สบู่วัดดะครีมวัดดะเนาะ
ป้าพล่ามาหรือเปล่า
ไม่รู้แหละ สงสัยจะนอนเว้นอยู่หรือเปล่า <laughs> หรือยังไม่ทันตื่นหมอ
มันหนาว
ขอบคุณนะครับที่ส่งเขียวหวานให้แล้วก็หัวใจเนาะส่ง ส้มเขียวหวานสาม
นี่อันนี้ดีจังเลย
แล้วก็
คอยกันไม่ให้หล่น
ส่งหัวใจมาให้พี่ติ๋วด้วยเนาะ สามหัวใจสามดวง
อ่ะ เก็บเก็บคุ้ม
นะ
เอามาใส่ตัวนี้
เฮ้ยปูปูนี่ ไม่เอาไหมลูกมันนะไม่เอาหรอกสงสารมัน
ตัวเล็กก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยปล่อย
มัน
เอาไปเลยไปเลยนี่
มัน มันไม่เป็นตะกินหรอกตัวเล็กเกินไปนะ
เอาไว้ให้มันออกลูก
ให้มันโตแล้วค่อยมาเอาใหม่
อืม
เดือนสี่นู่น เดือนสี่เดือนห้านู่น มันก็โตขึ้น
ลุงเงี้ยเราต้องใส่ถุงเท้าที่มันยาวๆอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไว้ใส่ถุงเท้ายาวๆมาใหม่
มันก็ต้องใส่ถุงเท้ายายยาวแหละ
มาเดินน้ำบ่อยเด้อ
มันถึง อันนั้น
มันจะได้ไม่มาตะกัดขาเราไง ใช่ไหม
มันก็แค่จับถุงเท้ามันเจาะเราไม่เข้า
เนาะ จริงด้วย
ขอบคุณครับที่ชูชูสองนิ้วมาให้เนาะให้พี่ติ๋วเนาะ หรือว่าให้ตาถาก็ได้เนาะเพราะว่า ตาถามัน
อ่านไหม
คุมเครื่องอยู่เนาะ
สถาคุมเครื่อง
คุมเครื่องเหมือนกับ คุมเครื่องปั่นไฟเนาะ
โอ้ยยายอ่ะมันทำยายไม่ได้หรอก
ฮะ อ้าวมันกลายแล้วมั้งนี่
นี่
สิบนาทีแล้วนี่
นะนะ
น่าจะสิบนาทีแล้วเนาะ
ก็หยุดสต็อปก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย
โอเค